พรีเมียร์ลีกอังกฤษ week ที่ สามสิบห้า กำลังจะอุบัติขึ้นนะครับ ขอบอกเลยว่าโปรแกรมหลาย ๆ คู่เนี่ยยังคงมีความหมาย โดยเฉพาะพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ส่วนลิเวอร์พูลครับที่คว้าแชมป์ลีกไปแล้วเรียบร้อยเนี่ย ใครอยากเห็นอีกหนึ่งโมเมนต์สำคัญ ในเกมเจอกับเชลซี ก็บอกเลยว่าห้ามพลาด ฉะนั้นครับ ในเมื่อมีประเด็นมากมายให้ได้เมาส์กัน ไปดูกันเลยว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษ week นี้นั้นมีเรื่องอะไรที่เพื่อน ๆ ทุกคนควรต้องจับตามองกันบ้าง ไปรับชมพร้อม ๆ กันครับ
ใหม่ชุดแต่ง Wide Body และล้ออัลลอยจาก Lenso อีกขั้นกับความโดดเด่นของ Fortuner สไตล์ที่แตกต่างในแบบผู้นำเช่นคุณซื้อ Fortuner วันนี้รับข้อเสนอพิเศษครบจบในที่เดียว ซื้อพร้อมชุดแต่งผ่อนรวมกันได้ทันทีที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ
ประเด็นแรกครับเชลซีเตรียมตั้งแถวเกียรติยศให้กับลิเวอร์พูล เกมนี้ถือเป็นเกมแรกนะครับที่ลิเวอร์พูลจะลงสนามในฐานะแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเป็นทางการ หลังจากเฉลิมฉลองถล่มเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไปแบบขาดลอย ห้าต่อหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ดังนั้นตามธรรมเนียมปฏิบัติแล้วครับ ทีมที่จะลงเจอกับหงส์แดงต่อจากนี้เนี่ยต้องตั้งแถวปรบมือให้กับพวกเขาเพื่อเป็นการให้เกียรติครับ ล่าสุดครับเอนโซมาเรสกากุนซือใหญ่ของเชลซีก็ออกมาคอนเฟิร์มแล้วว่าขุนพลสิงห์บลูจะยืนตั้งแถวเกียรติยศให้กับลิเวอร์พูลในฐานะแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้หลังมีคิวเจอกันในช่วงคืนวันอาทิตย์โดยเจ้าตัวแถลงยืนยันไว้ว่ามันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติเราต้องทำแบบนั้นแหละเพราะลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและสมควรได้รับสิ่งเหล่านี้แบบสมเกียรติแต่ว่าเกมระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูลนะครับไม่ได้มีจุดโฟกัสแค่ตั้งแถวเกียรติยศเท่านั้นเนื่องจากเกมนี้ครับยังคงสำคัญกับสิงห์บลูมากๆโดยเฉพาะกับการลุ้นจบตำแหน่ง top five เพื่อคว้าโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าซึ่งพวกเขาจำเป็นต้องเอาชนะหงส์แดงให้ได้ไม่ฉะนั้นแล้วล่ะก็โอกาสหลุดจากห้าอันดับแรกในสัปดาห์นี้ค่อนข้างสูงมากๆครับอย่างไรก็ตามครับถึงแม้ลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์ไปแล้วไม่มีอะไรต้องลุ้นแต่พวกเขาในฐานะมืออาชีพเนี่ยจะไม่ยอมให้เชลซีเอาชนะได้ง่ายๆแน่นอนอาร์เนอร์ยืนยันนะครับว่าจะไม่มีการ rotation แบบยกทีมแต่จะเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงที่แตกต่างจากเดิมออกไปบางทีคุณอาจได้เห็นวาตารุเอนโดฮาวิเอเลียตหรือเฟเดริโกเคียซาลงเป็นตัวจริงนัดแรกในลีกซีซั่นนี้ก็ได้ฉะนั้นเชื่อว่าคู่นี้ครับยิงกันยับยับแน่นอนเกมรุกใส่เต็มสูบส่วนเกมรับเนี่ยไม่ค่อยได้เน้นกันเท่าไหร่อยู่แล้วล่ะครับประเด็นที่สองครับไบรตันปะทะนิวคาสเซิลโอกาสสุดท้ายกับโควต้า ยู ซี แอล ถ้าหากคุณเป็นแฟนบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษและยังคิดไม่ออกว่าจะดูถ่ายทอดสดคู่ไหนดีเนี่ยนะครับเอ่อผมว่าแนะนำคู่นี้เลยครับเพราะคู่นี้ครับยังคงมีความหมายพร้อมยังมีเป้าหมายสำคัญให้ได้ลุ้นกันอยู่เขาบอกตรงนี้เลยนะครับว่าคู่ระหว่างไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่จะเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นแมตช์ที่ควรค่าแก่การนั่งดูอย่างยิ่งครับเนื่องจากว่าทั้งสองทีมเนี่ยยังต้องสู้ถวายหัวเพื่อลุ้นโควต้ายุโรปอยู่เริ่มจากไบรตันครับ เอาจริงๆ โอกาสติด top five เนี่ยยากมากแล้ว เพราะปัจจุบันครับอยู่อันดับ เก้า ของตาราง แข่ง สามสิบสี่ นัด มีอยู่ ห้าสิบเอ็ด คะแนน ตามหลังเชลซีอันดับ ห้า อยู่ เก้า คะแนน แต่ตามหลักปฏิบัติแล้วครับ ยังสามารถทำคะแนนไล่ตามกันได้อยู่ ขอแค่ไบรตันต้องชนะทุกนัดที่เหลือต่อจากนี้ อย่างน้อยก็ยังพอได้ลุ้นโควต้าไปเล่นยูโรปาลีกหรือว่าคอนเฟอเรนซ์ลีกได้นะครับ ส่วนคู่แข่งอย่างนิวคาสเซิลครับถือว่าโอกาสสดใสรุ่งโพทองมาก เพราะว่าเขาเนี่ยเก็บเพิ่มมาเป็น หกสิบสอง คะแนน แต่ก็ต้องการ สาม แต้มเหมือนกันครับ เพราะถ้าแพ้มาเนี่ยบางทีอาจจะหลุดตำแหน่ง top five เลยก็ว่าได้ เนื่องจากว่าคะแนนมันสูสีกันเหลือเกินนะครับโดยนอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับหกเนี่ยตามหลังพวกเขาแค่ สอง แต้มเท่านั้นครับนั่นหมายความว่าทั้งไบรตันและนิวคาสเซิลต่างก็ต้องการ สาม แต้มเพื่อทำอันดับโควต้ายุโรป ซึ่งเกมนี้จะเป็นโอกาสสุดท้ายของไบรตันในการลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้ว มันไม่มีข้อแม้อื่นครับ นอกจาก สาม แต้มสถานเดียว ส่วนสาลิกาดงก็แพ้ไม่ได้เช่นกันเพื่อรักษาพื้นที่ top five ต่อไป ดังนั้นคู่นี้หวดกันหูดับตับไหม้แน่ๆเพราะเผลอยิงใส่กันแบบไฟแลบร้อนแรงเหมือนกับ Fortuner ที่มาในชุดแต่ง Wide Body และล้ออัลลอยจาก Lenso ที่มีสไตล์ที่แตกต่างในแบบผู้นำเช่นคุณ เพราะมันมีสถิติบ่งบอกไว้ว่าไบรตันสี่นัดหลังยิงไป แปด ประตู ขณะที่นิวคาสเซิลห้านัด สิบหก ประตูเรียกว่าคืนวันอาทิตย์ก่อนไปดูคู่เชลซีกับลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าใครอยากหาอะไรสนุกตื่นเต้นมาดู ผมแนะนำเลยครับไบรตันปะทะนิวคาสเซิลครับประเด็นต่อมาครับแมนยูไนเต็ดจะไม่ชนะต่อเนื่องในลีกเป็นนัดที่ หก หรือเปล่าให้พูดกันตามตรงนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นน่าจะไม่ใช่ของสำคัญอีกต่อไปแล้ว พวกเขาเหมือนพร้อมโยนเกมในทุกเมื่อครับ เนื่องจากว่าไม่มีอะไรต้องลุ้นอีกแล้วครับ ต่อให้ชนะอีก สี่ นัดที่เหลือก็ไม่ติดพื้นที่โควต้ายุโรปอยู่ดี ดังนั้นโฟกัสของปีศาจแดงในยุคของรูเบน อโมริม น่าจะเบนเป้าไปที่ยูโรปาลีกแบบชัดเจน เพราะตอนนี้ครับยูไนเต็ดกำลังลุ้นตั๋วช้างได้โควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าในฐานะแชมป์ยูโรปาลีกเพราะว่าล่าสุดครับพวกเขาเพิ่งบุกเอาชนะแอตเลติกบิลบามาได้ สามศูนย์ ในรอบตัดเชือกนัดแรกโอกาสผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศแทบจะแบเบอร์ซึ่งคู่ชิงครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่มีสถานะในพรีเมียร์ลีกไม่ต่างอะไรกับปีศาจแดงแต่ถึงกระนั้นครับด้วยความเป็นยี่ห้อปีศาจแดงพวกเขาจะยอมมีสถิติแย่ๆในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจริงๆเหรอครับเนื่องจากว่าตอนนี้ครับปีศาจแดงนั้นไม่ชนะใครในลีกมาแล้วห้านัดติดต่อกันแถมยิงได้แค่สามประตูอย่างน้อยก็ต้องกู้หน้าเรียกศักดิ์ศรีกันซะหน่อยมาดูกันซิว่าว่าที่ทีมแชมป์ยูโรปาลีกเกมที่ต้องไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดจะสามารถคัมแบ็กคืนฟอร์มเก่งได้หรือยังเพื่อนๆคิดว่าไงคอมเมนต์มานะครับประเด็นสุดท้ายครับอาร์เซนอลจัดตัวยังไงดีอย่างที่รู้กันครับอาร์เซนอลเหลือแค่ลุ้นถ้วยเดียวแล้วนั่นคือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่วนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นยังคง cover เป็นไอน้ำครับร้องเพลงแบบว่าที่หนึ่งไม่ไหวอะไรแบบนี้อ่ะเพราะฉะนั้นแน่นอนครับสิ่งที่เขาต้องโฟกัสทั้งหมดต่อจากนี้จะต้องเล็งไปที่เกมเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงอย่างเดียวเท่านั้นหลังจากไอ้ปืนใหญ่นั้นแพ้คาบ้ามาก่อน ศูนย์หนึ่ง ในเกมรอบรองชนะเลิศนัดแรกดังนั้นครับนัดที่สองอาร์เซนอลไม่ยอมแน่ๆวิ่งกันแบบลืมตาแน่นอนครับผมก็เลยอยากเห็นว่ามิเกล อาร์เตต้านั้นจะจัดตัวอย่างไรครับในเกมที่จะเปิดถิ่นเอมิเรตสเตเดียมเจอกับบอร์นมัธในช่วงคืนวันเสาร์เชื่อว่าต้องมีตัวสำรองเยอะแน่นอนและพวกตัวหลักอย่างเดแคลนไรซ์บุกโยซาก้าหรือแม้กระทั่งมาร์ตินเอเดการ์ดอาจจะได้พักแบบเต็มๆเพื่อไปลุยกับปารีสแซงต์แชร์แมงครับอย่างไรก็ดีครับอาร์เซนอลต้องระแวงข้างหลังให้ดีนะครับเพราะถึงแม้พวกเขาจะอยู่อันดับสองมีหกสิบเจ็ดคะแนนนะครับแต่ทีมอื่นๆเนี่ยก็ยังตามหลังพวกเขาแบบไล่จี้กันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกับอีกสี่เกมที่เหลือเนี่ยทำเป็นเล่นไปห้ามประมาทโดยเด็ดขาดครับคือคุณทิ้งไม่ได้ครับเกมลีกคุณยังทิ้งไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเอาชนะให้ได้เพื่อการันตีอันดับสองและไปเล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าแบบชัวร์ๆนั่นเองและนี่แหละครับคือไฮไลท์ที่ทุกคนต้องโฟกัสในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สามสิบห้า ซึ่งถือว่ายังคงมีหลายประเด็นให้ได้ติดตามกันเหมือนเดิมโดยเฉพาะตำแหน่งพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ยังมีให้ลุ้นกันอีกหลายทีมเลยแหละครับ
ถึงเวลาปลดปล่อยความเป็นผู้นำที่แกร่งยิ่งกว่าเคย ใหม่ชุดแต่ง Wide Body และล้ออลลอยจาก Lenso อีกขั้นกับความโดดเด่นของ Fortuner แตกต่างสะกดทุกสายตา โฉบเฉี่ยวไม่ซ้ำใคร ยกระดับทุกบทบาทให้สไตล์ผู้นำเช่นคุณ ซื้อ Fortuner วันนี้รับข้อเสนอพิเศษ ซื้อพร้อมชุดแต่งผ่อนร่วมกันได้ทันทีที่โชว์รูมโตโยต้า